ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย วันก่อนอาตมาก็นำเรื่องของนางอุตรานะ ลูกสาว ของปุณณเศรษฐี ไปอยู่บ้านของสามีที่เป็นมิจฉาทิฏฐิโยม ไม่ได้ทำบุญให้ทานเลยนะ เพราะว่า บ้านเขาไม่ศรัทธานะเราเป็นลูกสะใภ้ก็ไม่รู้จะทำยังไงได้นางไปจ้าง นางสิริมาโยมหญิงงามเมืองให้มาทำหน้าที่ปรนนิบัติสามีแทน15 วันนะ นางก็เลยมีเวลาพอที่จะ ถวายทานฟังธรรม ตลอดระยะ15 วันก่อนที่จะออกพรรษา อันนี้วันหนึ่งเนี่ย นางก็อยู่ที่โรงครัวนะลูกชายเศรษฐีซึ่งก็เป็นสามีของนางเองนั่นแหละ ยืนอยู่ที่หน้าต่างโยมมองลงมาเห็น นางอุตราเนี่ย ขมุกขมอมไปด้วย เขม่าไปด้วยควันอะไรต่างๆเนี่ยก็หัวเราะเยาะว่านางโง่นางอันธพาล ไม่รู้ไปทำอะไรนะสมบัติมีเยอะแยะมากมายก็ไม่ยอมมาบริโภค ไปยุ่งวุ่นวายอยู่กับประโยชน์อะไรกับสมณะโล้นทั้งหลายนี่ก็นึก ขำขันเปรียบเลยดูหมิ่นนะฮะ นางสิริมาเห็นก็ เอะใจว่า เศรษฐีบุตรสามีของเราเนี่ย ไปหัวเราะชมเชยกับใคร ก็มองลงไปข้างล่างก็เห็นโยม เห็นว่าเป็นนางอุตรานะก็เกิดโกรธขึ้นมาอาฆาตริษยา นางอุตรา ว่ามาทำสามีเรา มาสนิทสนมชิดเชื้อกับสามีของเราเนี่ย นางก็ลืมตัวนะ มาอยู่บ้านเขานานเกือบ15 วันนี่ลืมตัวคิดว่าตัวเองเป็นแม่บ้าน คิดว่าตัวเองเป็นใหญ่นะ ก็เดินลงไปโยมเดินลงไปที่จะ ไปตักน้ำมัน ที่มันเดือดๆนะโยมน้ำมันเดือดร้อนๆจะไปรด ที่ตัวนางอุตราญาติโยมก็ฟังมาถึงตรงนี้ นี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรญาติโยมก็ติดตามรับฟังต่อได้เลยนะ นางอุตราเห็นนางสิริมา เดินมา เดินถือ เนยใส ร้อนๆนะโยม จึงแผ่เมตตาไปถึงนาง ว่าเนี่ยแผ่เมตตาจิต ไปหานางด้วยความรู้สึกว่า หญิงสหายของเราทำอุปการะ แก่เรามากมีคุณกับเรามากจักรวาลก็แคบเกินไป จักรวาลคือซ้ายขวานี่แคบเกินไปโยม พรหมโลกก็ยังต่ำนักนะคือข้างบนนี้ก็ต่ำเกินไป ส่วนคุณ ของหญิงสหายเราใหญ่มากนะ คือนางสิริมานี่มีคุณกับเรามากมาย ก็เราอาศัยนางนั่นจึงได้เพื่อถวายทานและฟังธรรม คือถ้าไม่มีนางเนี่ยเราก็คงไม่ได้ถวายทานและฟังธรรมแน่นอนแหละ เราอาศัยนางนางมีคุณกับเรามากเลยถ้าเรามีความโกรธ เหนือนางสิริมานั้นเนยใสนี้จงลวกเราเถิดถ้าไม่มีอย่าลวกเลย หาอะไรเป็นที่พึ่ง หลบหลีกไปไหนไม่ได้แล้วโยมนะเหตุการณ์คับขันแล้วโยมนะจวนตัวแล้วตั้งสัจจะเลยดีกว่านะ สัจจะเป็นรสอันเยี่ยมนะพระพุทธองค์ทรงตรัสว่า รสของสัจจะนี้ยอดเยี่ยมมากที่สุดว่างั้นเถอะในทำนองนี้นะสัจจะเป็นรสอันเลิศโยม ก็อาศัยสัจจะนี่แหละโยมเป็นเครื่องป้องกันนะถ้าเราไม่โกรธเนี่ยอย่าให้เนยใส ลวกเราเลยนะ เนยใสซึ่งเดือดพร่านที่นางสิริมานั้นรดลงเบื้องบน นางอุตรานั้นได้เป็นเหมือนน้ำเย็นนี่โยม ท่านบอกว่าอานุภาพของเมตตาที่เจริญดีแล้วเนี่ยเข้าถึงอัปปนาฌานนะ ยาพิษทำอันตรายไม่ได้นะโยมไฟไม่ไหม้ น้ำไม่ไหล น้ำไม่พัดโยม ศัตรูอาวุธทั้งหลายก็ทำอันตรายบุคคลผู้ที่เจริญเมตตา จนเข้าถึงอัปปนาฌานเนี่ยไม่ได้เลยเหมือนกับนางอุตรา ที่แผ่เมตตาจนถึงฌานจิต ไปหานางอุตราเนี่ย อานุภาพของเมตตาไปหานางสิริมาเนี่ย อานุภาพของ เมตตาโยม ป้องกันเนยใสไม่ให้ลวกนะเนี่ยโยมเป็นอานุภาพของเมตตาโยม ลำดับนั้นพวกทาสีของนางอุตราเห็นนางผู้ตักเนยใสให้เต็มทัพพีอีก นางกลับไปตักมาใหม่นะ ด้วยเข้าใจว่าเนยใสนี้คงจักเย็นคือไปตักมาอีกรอบใหม่ ถือเดินมาอยู่พวกทาสีจึงคุกคามว่า นางหัวดื้อเจ้าจงหลีกไปเจ้าไม่ควรจะรดเนยใสที่เดือดพล่าน ลงบนแม่ลงบนเจ้าแม่ของพวกเราแล้วต่างก็ลุกขึ้นจากที่นี้บ้างที่นั้นบ้าง ใช้มือบ้างเท้าบ้างทุบถีบให้ล้มลงบนพื้น โยมเนาะ เรียกว่า ตะรุมบอลโยม <laughs> รุมกระทืบนะ นางอุตราไม่สามารถจะห้ามปรามพวกนางทาสีเหล่านั้นได้ คือห้ามไม่ทันโยม ที่นั้นนางจึงห้ามทาสีทุกคน ที่ยืนคล่อมอยู่ ข้างบนนางสิริมานั้นแล้วถามว่าเพื่อประสงค์อะไรเธอจึงทำกรรมหนักถึงป่านนี้ ทำไมเธอจึงคิดเอาเนยใสร้อนๆมารดเราล่ะมาลวกเราล่ะ ดังนี้แล้ว โอวาทนางสิริมา สอนเรื่องต่างๆนะ ให้อาบด้วยน้ำอุ่น ทาด้วยน้ำมันที่หุงตั้ง100 ครั้งอันนี้เป็นน้ำมันชั้นดีชั้นเลิศนะโยมนะ เขาถือว่าเป็นยาผสานที่ดีมากๆเลย น้ำมันที่หุงตั้ง100 ครั้งเนี่ย คือเคี่ยว100 ครั้งคล้ายๆร้อยไฟอย่างนี้นะ จะซึมซาบเข้าไปในผิวหนังอย่างรวดเร็ว เป็นยาที่มีอานุภาพมากเลยนะเท่าที่อ่านมาในพระไตรปิฎกเนี่ย ท่านจะพูดถึงอานุภาพของน้ำมันที่หุงตั้ง100 ครั้งเนี่ย นางสิริมารู้สึกตัวและขอโทษนางอุตราขณะนั้นนางสิริมานั้นรู้สึกตัวว่าเป็นหญิงภายนอกแล้ว เมื่อก่อนลืมตัวไปนิดหนึ่งโยม <laughs> คิดว่าตัวเองเป็นใหญ่ในบ้านนะ แต่พอเห็นนางอุตราดีกับตนเองก็นึกขึ้นมาได้ว่าตัวเองเนี่ย รับจ้างเขามาอยู่ที่นี่ <laughs> รับเงินค่าจ้าง 15,000 กหาปณะเนี่ย พอครบ15 วันก็จะต้องลาจากบ้านนี้ไปก็สำนึกได้โยม ก็ได้คิดว่าเรารดเนยใสที่เดือดพล่านลงเบื้องบนนางอุตรานี้เพราะเหตุ เพียงความหัวเราะของสามีเราทำกรรมหนักแล้ว ก็นึกตำหนิตัวเองนะ นางอุตรานี้ไม่สั่งบังคับพวกทาสีว่าพวกเธอจงจับเขาไว้ แต่กลับห้ามพวกทาสีทั้งหมด แม้ในเวลาที่ข่มเหงเราได้ทำกรรมที่ควรแก่เราทั้งนั้นเลยถ้าเราไม่ขอให้นางอุตรานี้อดโทษไซ ศีรษะของเราจะพึงแตกออกเป็น7 เสียง กลัวมากโยม มาทำกับคนดีนะ เรียกว่าเอาความดีชนะความชั่วเลยโยมเนี่ยนางอุตราเนี่ย ดังนี้แล้วจึงได้หมอบลงแทบเท้าของนางอุตรานั่นแล้วกล่าวว่าคุณแม่ขอคุณแม่จงอดโทษให้แก่ดิฉันเถิด นางอุตราก็ได้บอกว่าดิฉันเป็นธิดาที่มีบิดาเมื่อบิดาอดโทษให้ก็จักอดโทษให้ นางสิริมาก็พูดว่าคุณแม่ข้อนั้นจงยกไว้เถิดดิฉันจักให้ท่านปุณณะเศรษฐีผู้เป็นบิดาของคุณแม่อดโทษให้ด้วย นางอุตราก็บอกว่าท่านปุณณะ เป็นบิดาบังเกิดเกล้าของคุณแม่ในวัฏฏะคือทำให้ออกมาเลี้ยงดูให้เจริญเติบโตนะเรียกว่าให้ออกมาในวัฏฏะสงสาร แต่เมื่อบิดาผู้บังเกิดเกล้าในวิวัฏฏะอดโทษให้ดิฉันจึงจักอดโทษ พ่อในวิวัฏฏะก็คือพ่อ ที่ทำให้เกิดในอริยชาติ พ่อที่ทำให้เกิดในพระนิพพานโยมเรียกว่าพ่อ บิดาในวิวัฏฏะนะ นางสิริมาก็ถามว่าก็ใครเล่าเป็นบิดาบังเกิดเกล้าของคุณแม่ในวิวัฏฏะ นางอุตราก็ได้บอกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดิฉันไม่มีความคุ้นเคยกับพระองค์ นางอุตราก็บอกว่าฉันจักทำเองพรุ่งนี้พระศาสดา จักทรงพาภิกษุสงฆ์เสด็จมาที่นี่ พรุ่งนี้เป็นวันขึ้น15ค่ำ เดือน11โยมเป็นวันมหาปวารณานะ พระองค์จะ พาภิกษุสงฆ์มารับภัตตาหารที่บ้านของนางอุตรานะ เธอจงถือสักการะตามแต่จะได้มาที่นี้แหละ แล้วขอให้พระองค์อดโทษเถิด นางสิริมาขอให้พระศาสดาทรงอดโทษนางสิริมานั้นรับว่าดีละคุณแม่ลุกขึ้นแล้วไปสู่เรือนของตน สั่งหญิงบริวาร500นางก็มีคนใช้เยอะนะโยมเพราะว่าเป็นบุคคลใหญ่ระดับประเทศมีเงินเก็บเยอะมากโยมนะ ให้เตรียมขาธนิยะและสูปะ ต่างๆรุ่งขึ้นก็ถือสักการะนั้นมาเรือนของนางอุตราไม่กล้าจะใส่บาตรภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขจึงได้ยืนอยู่แล้ว ตั้งแต่เกิดมานาไม่เคยทำบุญตักบาตรไม่เคยคุ้นเคยกับพระสงฆ์เลยโยม ทำแต่หน้าที่ บำเรอชายนะเก็บเงินเก็บทองอย่างเดียวโยม นางอุตรารับเอาสิ่งของทั้งหมดนั้นมาจัดแล้วเป็นผู้ช่วยขวนขวายให้นะโยม ในเวลาเสร็จภัตกิจนางสิริมาพร้อมด้วยบริวาร หมอบลงแทบเบื้อง ยุคลบาทของพระศาสดา ไปกราบพระบาทของพระพุทธเจ้านะ ครั้งนั้นพระศาสดาตรัสถามนางว่า เจ้ามีความผิดอะไร นางสิริมาก็ทูลว่าพระเจ้าข้าวานนี้หม่อมฉันได้ทำกรรมชื่อนี้ คือเรื่องเอาเนยใสเดือดไปรดนางอุตรานะ เมื่อเป็นเช่น นั้นหญิงสหายของหม่อมฉัน ยังห้ามทาสีซึ่งเบียดเบียนหม่อมฉัน ได้ทำอุปการะแก่หม่อมฉันโดยแท้หม่อมฉันนั้นรู้สึกถึงคุณของนางนี้จึงขอให้นางนี้อดโทษ เมื่อเป็นเช่นนั้นนางกล่าวกับหม่อมฉันว่าเมื่อพระองค์อดโทษให้ จึงจักอดโทษ พระศาสดาตรัสว่าอุตราได้ยินว่าอย่างนั้นหรืออย่างนั้นพระเจ้าข้าวานนี้หญิงสหายของหม่อมฉัน ได้รดเนยใสที่เดือดพล่านบนศีรษะของหม่อมฉัน พระศาสดาก็ตรัสว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นเธอคิดอย่างไร ตอนที่นางสิริมาถือเนยใส เตรียมที่จะมารดเธอนะเธอคิดอย่างไร นางอุตราก็ได้ทูลว่า หม่อมฉันคิดอย่างนี้ว่าจักรวาลแคบนัก พรหมโลกก็ยังต่ำเกินไป คุณของหญิงสหายข้าพระองค์เท่านั้นใหญ่เพราะหม่อมฉันอาศัยเขาจึงได้ฟังธรรมและ ถวายทาน ถ้าว่าหม่อมฉันมีความโกรธอยู่เหนือนางนี้เนยใสที่เดือดพล่านนี้ จงลวกหม่อมฉันเถิด ถ้าหาไม่แล้วขออย่าลวกเลยแล้วได้แผ่เมตตาไปยังนางสิริมานี้พระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสว่าดีล่ะดีล่ะอุตรา การชนะความโกรธ อย่างนี้สมควร ก็ธรรมดาคนมักโกรธพึงชนะด้วยความไม่โกรธ คนด่าเขาตัดพ้อเขาพึงชนะด้วยการไม่ด่าตอบไม่ตัดพ้อตอบ คนตระหนี่จัดพึงชนะได้ด้วยการให้ของตน คนมักพูดเท็จพึงชนะด้วย คำจริง ดังนี้แล้วจึงได้ตรัสพระคาถาว่าอโกเทนะชิเนโกทัง อสาตุงสาธุนาชิเนชิเนนะกัทะริยังทาเนนะสัจเจนาริกะวาทินัง พึงชนะคนโกรธด้วยความไม่โกรธ พึงชนะคนไม่ดีด้วยความดี พึงชนะคนตระหนี่ด้วยการให้พึงชนะคนพูดเหลวไหลด้วยคำจริง โยมตรงนี้เนาะ เดี๋ยวโยมฟังอรรถกถานะท่านบอกว่า ในบทว่าอักโกเทนะความว่าบุคคลผู้มักโกรธแลพึงเป็นผู้อันบุคคลพึงชนะด้วยความไม่โกรธอันนี้จริงนะโยมนะ เวลาใครโกรธตอบมาเราโกรธมาเนี่ยให้เราเงียบไม่โกรธตอบนะ ชื่อว่าเป็นการเอาชนะเขานะโยมเป็นวิธีที่ ดีที่สุดที่พระองค์ทรงยกย่องแล้วก็ทรงสรรเสริญนะ ผู้ไม่ดีคือผู้ไม่เจริญ คือคนชั่วคนเลวคนพาลนะ เป็นผู้อันบุคคลพึงชนะด้วยความดีเนี่ยเหมือนนาง อุตราเอาชนะ นางสิริมานี่แหละโยมนางสิริมาไม่ดีใช่ไหม นางอุตราเนี่ยเป็นคนดีก็เอาชนะใจนางสิริมาได้ ผู้ตนีคือเหนียวแน่นจัด เป็นผู้อันบุคคลพึงชนะด้วยจิตคิดสละของของตน ใครเป็นคนขี้หนีถี่เหนียวไม่เคยบริจาคของให้แก่ใครๆเลยท่านบอกว่าให้เราให้เขาไปก่อนนะ เมื่อเราให้เขาไปก่อนนี่โอกาสหน้าเขาจะนึกถึงเราได้เนี่ยท่านบอกว่าเป็นวิธีการเอาชนะ คนตระหนี่ด้วยการให้แล้วก็ เอาชนะคนพูดหล่อแหละ ด้วยคำจริงคนชอบพูด เลื่อยเปื่อยเลอะเทอะนะพูดปด อะไรอย่างนี้นะเราก็ฝึก พูดคำจริงกับเขาบ่อยๆนะไม่พูดเล่นไม่พูด อะไรที่ไม่จริง ตลกขนองอะไรอย่างนี้นะ เราก็พูดจริงโยมเป็นการเอาชนะเขาต่อไปเขาก็จะไม่กล้าพูดโกหกเราโยมนะ เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสอย่างนี้ว่าอโกเทนะชิเนโกทังเป็นต้น ในการจบ เทศนา นางสิริมาพร้อมด้วยญาติทาง500ตั้งอยู่แล้วในโสดาปัตติผล โยม บรรลุเป็นพระโสดาบันก็เพราะ พระคาถานี้แหละสำหรับ นาง สิริมานะโยม ส่วนนางอุตรา ธิดา ก็ตั้งอยู่ในสกทาคามิผลโยมนางอุตราบรรลุผลขั้นสูงขึ้นมาอีกนะคือสกทาคามิผล สามีของนางอุตราโยม บิดาของสามีและมารดาของสามี กระทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล เห็นไหมโยม แม้นางสิริมากับบริวาร500ก็ได้เป็นพระโสดาบัน แสดงว่าตรงนี้ที่อาตมาได้บอก โยมไว้ตอนต้นว่าที่นายปุณณเศรษฐีไปทูลพระพุทธเจ้าเนี่ย ว่าจะยก ธิดาให้กับ บุตรเศรษฐี ดีหรือเปล่าจะได้หรือเปล่าพระองค์ทรงเล็งเห็นอนาคต อุปนิสัยของ บ้านหลังนี้ตระกูลนี้ว่าเขาจะบรรลุเป็นพระโสดาบันนะ จึงอนุญาตให้ปุณณะเนี่ย ยกลูกสาวให้กับบุตรชายของเศรษฐีก็เพราะด้วยเหตุนี้แหละโยม แล้วก็วันนี้ในครอบครัวนั้นทั้งหมด ก็คือสามีพ่อปู่แม่ย่าก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันนะ ทีนี้ท่านก็กล่าวไว้ในวิมานวัตถุโยมว่าต่อมานางอุตราธิดาตายไปบังเกิดในภพดาวดึงส์อ๋อสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เองนะโยม แต่นางสิริมาเนี่ย ไปเกิดในสวรรค์ชั้นนิมมานรดีสวรรค์ชั้นที่5เลยนะที่โยมฟังไปเมื่อวันก่อนนะ แต่นางอุตราเนี่ยเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ชั้นที่2เป็นบริวารของ ท้าวสักกะโยม ครั้งนั้นท่านพระมหาโมคคัลลานะเถระเที่ยวจาริก ไปเทวโลกตามในที่กล่าวแล้วในหนหลัง พบนางอุตราเทพธิดาจึงถามด้วยคาถาว่าดูก่อนเทวดา ท่านมีวรรณะงามส่องแสงสว่างไปทุกทิศประหนึ่งดาวประกายพฤกษ์เพราะบุญอะไรวรรณะของท่านจึงเป็นเช่นนี้ เพราะบุญอะไรผลนี้จึงสำเร็จแก่ท่าน และโภคะทุกอย่างที่น่ารักจึงเกิดแก่ท่านดูก่อนเทพีผู้มีอานุภาพมาก อาตมาขอถามท่านท่านครั้งเกิดเป็นมนุษย์ได้ทำบุญอะไรเพราะบุญอะไรท่านจึงมีอานุภาพ รุ่งเรืองอย่างนี้และวรรณะของท่านจึงสว่างไสวไปทุกทิศ เทวดานั้นดีใจถูกท่านพระโมคคัลลานะถามแล้วจึงพยากรณ์ปัญหาโดยอาการที่ท่านถามถึงกรรมที่มีผลอย่างนี้ แล้วกล่าวตอบว่า ดิฉันอยู่ครองเรือนไม่มีความริษยาเนี่ยโยมไม่อิจฉาใครๆนะ ไม่มีความตระหนี่และการตีเสมอ ดิฉันเป็นคนไม่มักโกรธโยมฟังนะ ถ้ามักโกรธเกิดในสวรรค์ไม่ได้โยม อยู่ในโอวาทของสามีขณะสามีเป็นมิจฉาทิฏฐินะนางก็ไม่เคยต่อล้อต่อเถียงนะไม่เคยคิดไม่ดีกับสามีโยมเนี่ย เป็นผู้ไม่ประมาทเป็นนิจ ในวันอุโบสถดิฉันถืออุโบสถประกอบด้วยองค์8ตลอด14ค่ำ15ค่ำ8ค่ำแห่งปักและตลอดปาฏิหาริยปัก ตรงนี้ท่านบอกว่าปาฏิหาริยปักคือวันรับวันส่งนะ แต่บางที่บอกรักษาทั้ง3เดือนเลย บางทีก็2เดือนต่อกันบางทีก็15วันต่อกันโยมนะ ดิฉันสำรวมในศีลทุกเมื่อ มีความระมัดระวัง ชอบให้ทาน จึงครองวิมานอยู่ ดิฉันเว้นขาดจากปาณาติบาต มุสาวาท อทินนาทานกาเมสมิจฉาจาร ละเว้นไกลจากการดื่มน้ำเมายินดีในสิกขาบท5นี่แหละโยมที่อาตมา อยากให้โยมได้เห็นอานิสงส์ของการรักษาศีลห้าโดยส่วนมากที่โยมได้ฟังมานะ เทพบุตรเทพธิดาที่เขาตอบโดยมาก รักษาศีลห้าได้กันแทบจะทุกองค์ทุกนางเลยว่างั้นเถอะ รอบรู้ในอริยสัจ เป็นอุบาสิกาของพระโคดมผู้มียศ ผู้มีพระจักษุ ดิฉันนั้นมียศด้วยยศเสวยบุญของตนมีความสุขมีอนามัย ก็ด้วยศีลของตนเองเพราะบุญนั้นวรรณะของดิฉันจึงเป็นเช่นนี้ เพราะบุญนั้นผลนี้จึงสำเร็จแก่ดิฉันและโภคะทุกอย่างที่น่ารักจึงเกิดแก่ดิฉัน ข้าแต่ท่านภิกษุผู้มีอานุภาพมากดิฉันขอบอกกล่าวแก่ท่าน ดิฉันครั้งเกิดเป็นมนุษย์ได้ทำบุญใดไว้เพราะบุญนั้นดิฉันจึงมีอานุภาพรุ่งเรืองอย่างนี้ และวรรณะของดิฉันจึงสว่างไสวไปทุกทิศ นางอุตราเทพธิดา สั่งความท่านพระโมคคัลลานะว่าท่านผู้เจริญ ขอท่านพึงถวายบังคมพระบาทของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยเสียงกล้าวตามคำของดิฉันว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอุบาสิกาชื่ออุตรา ถวายบังคมพระบาทของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยเสียงกล้าวข้าแต่ท่านผู้เจริญไม่น่าอัศจรรย์เลย ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าพึงพยากรณ์ดิฉันไว้ในสามัญญผล อันใดอันหนึ่งเพราะพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงพยากรณ์ดิฉันไว้ในสกทาคามิผลแล้ว โยม อันนี้ก็ ข้อความที่นางได้ฝาก ให้พระ มหาโมคคัลลานะ มากราบพระบาทของพระผู้มีพระภาคเจ้านะโยม ทีนี้ข้อความตรงนี้ อุตราเทพธิดา ย่อมประมวลการไหว้ สั่งความว่าและขอท่านพึงถวายบังคม ตามคำของดิฉัน ไม่สามารถตามไม่ใช่ตามสภาพของท่าน คือฝากให้ไปกราบนะหมายความว่ากราบพระบาทของพระพุทธเจ้าแทนอะไรบางงั้นเถอะโยมแสดงความปรากฏแห่งความเป็นอริยสาวิกาของตน ด้วยคำว่าอนัจฉริยังเป็นต้นโยมข้อความใน อุตราวิมานโยม ก็คงจะจบไว้ที่เพียงเท่านี้นะ ตอนนี้ท่านก็บอกว่าจบโยมอัตถกถาอุตราวิมานโยมเรื่องของ นางอุตรา ซึ่งอดีตเคยเป็นคนจน แล้วก็มาเป็นคนรวยเพราะว่าบุญของพ่อที่ถวายทานกับ ท่านพระสารีบุตรแล้วก็สุดท้ายก็ได้ บรรลุธรรมะเป็นพระโสดาบันตายจากชาตินั้นแล้วก็ไปเสวยสุขกันเป็นทิพย์ ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะของบุคคลที่ ทำดีมีการให้ทานรักษาศีลเป็นต้นเมื่อตายแล้วก็เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ที่เรียกว่า สัคคกถาโยมกถาว่าด้วยสวรรค์คือผลของการให้ทานแล้วก็ รักษาศีล เอาละวันนี้ก็คงจะจบไว้ที่เพียงเท่านี้โยมนะ อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร